อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็จะกลับมาสู่นะคะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลำเลียงนะคะ วันนี้เราจะเริ่มในเรื่องของการลำเลียงอาหารของพืชนะคะ วิดีโอที่แล้วเราได้ครูเมย์ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเรียนในส่วนของการลำเลียงอาหารบ้างนะคะ ว่าการลำเลียงอาหารของพืชมันไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเตรียมสมุดปากกานะคะ โน้ตเฉพาะส่วนที่สำคัญเนาะที่เราจะต้องกลับมาอ่านเพื่อทบทวนนะคะ ใช้ในการสอบนั่นเอง เข้าใจใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณเมย์ได้เลย Let's go อ่ะ มาดูนะลูกนะ การลำเลียงอาหารของพืชนะคะ อย่างที่ครูเมย์บอกว่าวิดีโอที่แล้วการลำเลียงน้ำจะเกิดขึ้นจากบริเวณขนรากถูกไหมลูก ในทิศทางขึ้นนะคะ นั่นก็คือขนรากไปยังบริเวณราก ไปยังลำต้น ไปยังใบ ไปยังดอก ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง การที่น้ำนะคะสุดถูกดูดซึมผ่านขนรากด้วยวิธีการ ขึ้นต้นด้วยออ่างอ่ะ ออสโมซิสนั่นเองนะคะ ด้วยวิธีการออสโมซิสจากบริเวณที่มีปริมาณน้ำมากนะคะ ไปยังบริเวณที่มีปริมาณน้ำน้อยผ่านเยื่อบางๆ นั่นก็คือเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะคะ ที่น้ำสามารถดูดซึมเข้าสู่ขนรากได้ แล้วในทางกลับกันนะคะ น้ำนะคะกับอาหารจะใช้กระบวนการวิธีที่แตกต่างกันอ่ะคุณเมย์ย้อนกลับไปการดูดซึมน้ำก่อน น้ำผ่านท่อใช่ไหมลูก ท่อที่น้ำผ่านกับท่อที่อาหารผ่านจะคนละท่อกัน เหมือนหลอดลมกับหลอดอาหารเหมือนกันนะคะ ท่อที่น้ำผ่านเราจะเรียกว่าท่อไซไซเลม คุณเมย์ให้จำว่าอุปกรณ์ที่ใช้ดักปลาถูกไหมลูก นั่นก็คือไซเลมนะคะ ไซไว้ดักปลา ปลาอยู่ในน้ำ มันก็เลยเป็นไซเลม เป็นท่อลำเลียงน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้ท่อลำเลียงอาหารนะลูกนะ เราจะเรียกว่าท่อลำเลียง โฟเอ็ม โฟเอ็ม คือตัวนี้เห็นไหม พี เอช แอล โอ อี เอ็ม โฟเอ็ม เป็นท่อลำเลียงอาหารของพืชนะคะ ทนละท่อกันนะลูกท่อลำเลียงอาหารจะมีทิศทางส่วนมากแล้วนะคะ ส่วนมาก ส่วนใหญ่จะมีทิศทางลงเสมอ เอ๊ะ มันลงมาจากไหน เด็กๆลองช่วยกันคิดซิมันลงมาจากไหนลูก มันลงมาจากจุดที่มีคลอโรพลาสต์คลอโรฟิลเยอะๆ มันลงมาจากส่วน อ่า ส่วนใบนั่นเองค่ะ มันลงมาจากส่วนใบ มันลงมาจากใบได้ยังไง เพราะใบไม้นะคะจะมีกระบวนการโฟโตซินเทซิสหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อ่ะ ใบไม้นะลูกนะจะมีการสังเคราะห์แสง พอสังเคราะห์แสงจะได้อาหารออกมา ถูกไหมคะ การสังเคราะห์แสงจะได้อาหารออกมา ครูเมย์ขอทบทวนหน่อย กระบวนการสังเคราะห์แสงช่วยครูเมย์หน่อยนะ การสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์แสงจะใช้อะไรบ้าง ในกระบวนการสังเคราะห์แสงที่พืชจะได้อาหารออกมา เริ่มจากมนุษย์เราหายใจเข้าโดยใช้แก๊สออกซิเจนถูกไหมลูก แล้วปล่อยแก๊สอ่ะคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มนุษย์ปล่อยออกมามีประโยชน์หรือไม่ ใช่แล้วค่ะ มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อพืชที่จะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงต่อ ฉะนั้นแล้วจุดเริ่มต้นเลยของการสังเคราะห์แสงหรือโฟโตซินเทซิสนั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เราเรียนสมการเคมีไปแล้ว คาร์บอนท่องตารางธาตุแล้วคาร์บอนคือตัวอ่าตัว C นะคะ ครูเมย์เขียนนะ C คาร์บอนไดออกไซด์มีสูตรโมเลกุลว่า C O ห้อยสอง ถูกไหมลูก แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากนั้นในอากาศจะมีละอองของน้ำนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปรวมตัวกับละอองของน้ำ น้ำมีสูตรโมเลกุลว่า เอช ทู โอ ถูกไหมลูก เอช ทู โอ นะคะ เอช ทู โอ น้ำรวมตัวกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีตัวเร่งปฏิกิริยาคือ สอง ตัวด้วยกัน การสังเคราะห์แสงชื่อก็บอกอยู่แล้ว ต้องเกิดตอนที่มีแสงนะคะอ่ะตัวเร่งตัวแรกเลยคือแสง อีกอย่างหนึ่งเป็นสารสีเขียวๆ เพราะการสังเคราะห์แสงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีสารสีเขียวรงควัตถุสีเขียว ก็คือคลอโรอ่าคลอโรฟิลล์ลูกอยู่ในคลอโรพลาสต์เนาะ เราเรียนเรื่องเซลล์ไปแล้วนะคะ คลอโรฟิลล์นะคะ จากนั้นเราจะได้เป็นอาหารและคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำ มีแสงและมีคลอโรฟิลล์เป็นตัว catalyst หรือตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ จะได้อาหารออกมา อาหารของพืชคือ น้ำตาลกลูโคส อันนี้เด็กๆอาจจะไม่ทราบเนาะ น้ำตาลกลูโคสมีสูตรโมเลกุลคือ C ห้อยหก เอช สิบสอง แล้วก็ โอ หก นะคะ อันนี้คือน้ำตาลกลูโคสเนาะ อ่ะคุณเมย์เขียนไว้ด้านล่างนะ น้ำตาลกลูโคส เดี๋ยวลูกศรเดี๋ยวจะงงลบก่อน อ่ะ อันนี้คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ น้ำตาลกลูโคส เขียนไปด้วยนะ น้ำตาลกลูโคส นอกจากนั้นนะคะ นอกจากจะได้อาหารเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้ว ยังมีแก๊สชนิดหนึ่งที่เวลาไปนั่งใต้ต้นไม้ ตอนกลางวันเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสง ก็จะมีแก๊สที่เรียกว่า แก๊สทำให้เราสดชื่นคืออะไรลูก แก๊ส ออกซิเจน ถูกไหมลูก แก๊สออกซิเจนนะคะ โอ ให้สองนะคะ ทำให้เราเวลาที่เรานะคะ ไปนั่งใต้ต้นไม้เราจะรู้สึกสดชื่นนั่นเองเนาะ รวมตัวกับ น้ำละอองของน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ ฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือสมการที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงนะคะ โดยมีอ่ะคุณเมย์ย่อลงนิดนึง <laughs> คาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำมีแสงและตัวคลอโรฟิลล์นะคะ ใช้ในการเร่งปฏิกิริยา โดยมีน้ำตาลกลูโคสเป็นอาหารของพืชนะคะ แล้วก็มีออกซิเจนรวมตัวกับละอองของน้ำเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นอาหาร แล้วก็สิ่งที่พืชได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้ก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสงเนาะ อ่ะ คุณเมย์ย้อนกลับมา อาหารก็คือน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะ น้ำตาลกลูโคสก็จะถูกลำเลียงนะลูกนะ จากบริเวณด้านบนก็คือใบ ลำเลียงลงมายังลำต้น ผ่านท่อที่เรียกว่าท่อ โฟเอม นะคะ ผ่านท่อ โฟเอม แล้วก็มา อ่า เลียงลำเลียงให้ลำต้นเจริญเติบโต รากเจริญเติบโตต่อไปนะคะ นอกจากนี้อาหารที่สร้างออกมานอกจากจะลำเลียงแล้ว ยังสามารถนำมาใช้ในกระบวนการของการหายใจได้อีกด้วย โดยอาหารที่เราเห็นก็คือน้ำตาลกลูโคสถูกไหมลูก จะรวมตัวกับแก๊สออกซิเจนนะคะ ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำออกมานะคะ แล้วก็พลังงานก็จะเป็นกระบวนการหายใจของพืชนั่นเองนะคะ ต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพบ้าง เราดูภาพนี้ตอนที่เราเรียนเกี่ยวกับกระบวนการลำเลียงน้ำไปแล้วถูกไหมลูก ทีนี้ภาพนี้นะคะจะชี้ให้เห็นว่าจุดที่ท่อลำเลียงอาหารอยู่ เราเรียกว่าท่อลำเลียง โฟเอม ตรงนี้มักออกข้อสอบบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบมสามเข้ามสี่นะคะ จุดนี้มักเขามักจะให้รูปมาลูก นักเรียนดูดีๆ ภาพเวลาอยู่ในต้นพืชจะมีสองแบบ คือภาพตัดตามขวาง ตัดตัดตามขวางคืออะไร คุณเมย์ใช้มีดตัด ชึบ เหมือนเราตัดต้นหอมอะตัดตัดตามขวางของต้นหอมนะคะ คุณเมย์ใช้มีดตัดชึบ นี่คือตัดตามขวาง แต่ตัดตามยาว คือคุณเมย์ตัดแนวยาวลงมาแบบนี้ ข้อสอบชอบออกนะคะ เขาจะถามว่าอันไหนคือท่อลำเลียงโฟเอม อันไหนคือท่อลำเลียงไซเลม พิจารณาสองอย่างลูก คือการตัดตามขวาง ถูกไหมลูก กับตัดตามยาว ถ้าเกิดตัดตามขวาง ท่อลำเลียงน้ำ ท่อลำเลียงน้ำจะอยู่ด้านใน ท่อลำเลียงอาหารไซเลม ถูกไหม ไซเลมคือท่อลำเลียงน้ำ โฟเอมคือท่อลำเลียงอาหาร ท่อลำเลียงน้ำก็คือสีส้มอ่อน เห็นไหมคะ สีส้มอ่อนจะอยู่ด้านใน ไม่ว่าจะตัดตามยาวก็จะอยู่ด้านใน ตัดตามขวางของรูปวงรีตรงนี้มันก็จะอยู่ด้านในอยู่ดีถูกไหมลูก แต่ท่อลำเลียงอาหารคือสีน้ำตาลจะอยู่ด้านนอก ทั้งตัดตามยาวและตัดตามขวางนั่นเองนะคะ ตรงนี้จุดนี้มักออกข้อสอบนะคะ นักเรียนดูดีๆด้วยเดี๋ยวพลาดเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูรูปนี้รูปที่สองบ้าง รูปนี้นะคะจะชี้ให้เห็นการลำเลียง ส่วนมากแล้วการลำเลียงอาหารของพืชนะคะ จะมีทิศทางลงเห็นไหมลูก ทิศทางลงซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่จะถูกผลิตมาจากกระบวนการโฟโตซินเทซิสหรือกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเอง ส่วนการลำเลียงน้ำจะส่วนใหญ่จะมีทิศทางขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำจะถูกดูดซึมผ่านขนรากด้วยกระบวนการออสโมซิสนั่นเองนะคะ แต่อาหารจะผ่านใบลงมาด้วยกระบวนการแพร่จากจุดที่มีความเข้มข้นสูง อาหารจากใบมีความเข้มข้นสูงถูกไหมลูก ค่อยๆแพร่ออกมานะคะ มาสู่จุดที่มีความเข้มข้นต่ำนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการลำเลียงอาหารผ่านท่อโฟเอมอยู่ด้านนอกนะลูกนะ ท่อไซเลมจะอยู่ด้านในนะคะ อันนี้ก็คือภายในท่อลำเลียงของทั้งทำลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหาร ข้อสอบชอบออกทั้งสองจุดเลย ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดนักเรียนทำความเข้าใจได้ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้นะคะ ไม่ต้องจำก็ได้เนาะ ใช้ความเข้าใจพอเห็นภาพแล้ว อ๋อ นี่ท่อลำเลียงอาหารอยู่ด้านนอก ครูเมย์เคยบอก ไซเลมอยู่ด้านในคือท่อลำเลียงน้ำนะคะ ใช้ความเข้าใจเอา โอเค โอเค ถามเองตอบเอง <laughs> อ่ะ ทีนี้เราก็จะจบแล้วในส่วนของการลำเลียงน้ำ และก็การลำเลียงอาหารนะคะ ทีนี้มันจะมีคำอยู่สองคำที่ครูเมย์พูดไปคร่าวๆ ก็คือกระบวนการออสโมซิสกับกระบวนการแพร่ ถูกไหมคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ลองช่วยครูเมย์หน่อยสิว่าการออสโมซิสกับการแพร่มันมีวิธีการอย่างไร ทำไมต้องเรียกว่าการออสโมซิส เอาแล้วทำไมอีกอันนึงเรียกว่าการแพร่ ลองช่วยครูเมย์หาคำตอบหน่อยนะคะ แต่วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลำเลียงน้ำและการลำเลียงอาหารนะคะ ผ่านท่อลำเลียงนะคะ เราได้รู้จักไซเลม ได้รู้จักโฟเอม ได้รู้จักการตัดตามขวาง การตัดตามยาว ได้รู้จักขนรากนะคะ เดี๋ยวข้ามหน้านะคะ วิดีโอหน้าเราก็จะมาทบทวนในสิ่งที่นักเรียนได้ไปหาความรู้นั่นก็คือออสโมซิสกับการแพร่หรือ diffusion นั่นเองนะคะ ทีนี้มีการบ้านหนึ่งอย่างแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะคะ คืออันนี้ อ่า เดี๋ยวนักเรียนหยุดพอสไว้แล้วก็สามารถทำการบ้านได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็รีกลับไปก็ได้ แล้วก็ลองดูว่าข้อไหนทำได้บ้างนะคะ ข้อไหนไม่ได้ก็เว้นไว้ก็ได้ เดี๋ยวมาช่วยกันเฉลยในห้องก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือการบ้านของวันนี้นะคะ ถ้ายังไงพบกันวิดีโอหน้านะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีกับการเรียนออนไลน์ แล้วก็การเรียนในทุกๆวิชานะลูกนะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ